ว้าวุ่นกันเลยทีเดียว อุ้มลักขณา เดือดแบบจัดหนักสวมชุดซีทรูเดินสับสับอวดความแซ่บณจุดจุดนี้แทบละสายไม่ได้เลย โสดสวยแซ่บเวอร์แบบเต็มระบบสุดๆเลยก็ว่าได้สำหรับคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างนักแสดงสาว อุ้มลักขณา หลังจากที่หวนกลับมาใช้สถานะโสดอีกครั้งสาวเจ้าก็มูฟออนเดินหน้าต่อแบบทั้งสตรอง และเผ็ดแซ่บพริก หนึ่งร้อย เม็ดสุดๆล่าสุด วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อุ้มลักขณา ก็ทำเอาเหล่าชาวโซเชียลฮือฮาต้าแตกกันสุดๆ หลังจากที่สาวเจ้าได้ปล่อยคลิปอวดความเซ็กซี่สู้ซ่ากลางอินสตาแกรม โดยคลิปนี้สาวอุ้มก็มาในชุดเดรสซีทรูสีเนื้อแสนบางมองทะลุเห็นไปถึงชุดชั่นสีดำสุดเซ็กซี่ เดินอวดความสวยฉ่ำแซ่บเสีย พา น้องดิสนีย์ลูกสาวสุดที่รักไปเดินเล่นและกินอาหารตามประสาแม่ลูก พร้อมกับเขียนแคปชั่นแคปใจบอกเอาไว้ว่า Staycation with my love แน่นอนว่างานนี้มองมุมไหนก็เซ็กซี่ร้อนฉ่า พาจิตใจว้าวุ่นแทบละสายตาไม่ได้ ขณะที่ทางเพื่อนพ้องน้องพี่คนบันเทิงและแฟนคลับที่ผ่านมาเห็นต่างเป็นต้องแวะกดไลค์และแห่คอมเมนต์กัน สนั่นเช่นหุ่นเอยหน้าเอยกรีอัดแม่สวยมาก แม่เอ้ย ฉ่ำมากแม่ แม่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  ถ้าเจอจะขอถ่ายรูปเลยอ้ายสวยมาก ชุดแม่ไฟลุก เริ่มเลออ เกินไป คำเดียวที่ให้แซบ โคตรสวยเลยค่ะ หุ่นดีมากๆเลย ชื่นชมการดูแลตัวเองของคุณอุ้มมากเลยค่ะ เซ็กซี่ไม่ไหวเด้อแม่เป็นชุดเดรสเรียบร้อยยาวคลุมเข่าไม่โปค่ะแม่ ชุดชิลๆแหละเนอะแม่ และอื่นๆ ว้าวุ่นกันเลยทีเดียว อุ้มลักขณา เดือดแบบจัดหนักสวมชุดซีทรูเดินสับสับอวดความแซ่บนะจุดจุดนี้แทบละสายไม่ได้เลย โสดสวยแซ่บเวอร์แบบเต็มระบบสุดๆเลยก็ว่าได้สำหรับคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างนักแสดงสาว อุ้มลักขณา หลังจากที่หวนกลับมาใช้สถานะโสดอีกครั้งสาวเจ้าก็มูฟออนเดินหน้าต่อแบบทั้งสตรอง และเผ็ดแซ่บพริก หนึ่งร้อย เม็ดสุดๆล่าสุด วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อุ้มลักขณา ก็ทำเอาเหล่าชาวโซเชียลฮือฮาต้าแตกกันสุดๆ หลังจากที่สาวเจ้าได้ปล่อยคลิปอวดความเซ็กซี่สู้ซ่ากลางอินสตาแกรม โดยคลิปนี้สาวอุ้มก็มาในชุดเดรสซีทรูสีเนื้อแสนบางมองทะลุเห็นไปถึงชุดชั่นสีดำสุดเซ็กซี่ เดินอวดความสวยฉ่ำแซ่บเสีย พา น้องดิสนีย์ลูกสาวสุดที่รักไปเดินเล่นและกินอาหารตามประสาแม่ลูก พร้อมกับเขียนแคปชั่นแคปใจบอกเอาไว้ว่า Staycation with my love แน่นอนว่างานนี้มองมุมไหนก็เซ็กซี่ร้อนฉ่าพาจิตใจว้าวุ่นแทบละสายตาไม่ได้ ขณะที่ทางเพื่อนพ้องน้องพี่คนบันเทิงและแฟนคลับที่ผ่านมาเห็นต่างเป็นต้องแวะกดไลค์และแห่คอมเมนต์กัน สนั่นเช่น หุ่นเอยหน้าเอยกรีอัดแม่สวยมาก แม่เอ้ยฉ่ำมากแม่ แม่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  ถ้าเจอจะขอถ่ายรูปเลยอ้ายสวยมาก ชุดแม่ไฟลุก เริ่มเลออ เกินไป คำเดียวที่ให้แซบโคตรสวยเลยค่ะ หุ่นดีมากๆเลย ชื่นชมการดูแลตัวเองของคุณอุ้มมากเลยค่ะ เซ็กซี่ไม่ไหวเด้อแม่ เป็นชุดเดรสเรียบร้อยยาวคลุมเข่าไม่โปค่ะแม่ ชุดชิลๆแหละเนอะแม่ และอื่นๆ